นุ Publishing House ขอเสนอ ภาพยนตร์เสียงจากนิยายเรื่อง The World เพราะโลกนี้มีนายเพียงคนเดียว นิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน โดยมีการพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลก ผู้เขียนได้ทำการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์มาอย่างละเอียดถึง1 ปีเต็ม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่มีการบิดเบือนความจริงใดๆทางประวัติศาสตร์แม้แต่จุดเดียว ในเนื้อหาจะมีทั้งคำราชาศัพท์และคำหยาบอยู่บางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และนิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป บทที่2 ต้นเหตุของความสุขในดวงตา สตายุและพศินมาถึงตาคลีในช่วงบ่ายแก่วันนี้เอง จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง ติดถนนพหลโยธิน ซึ่งเป็นถนนที่มีร้านรวงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ทั้งผับบาร์ทั้งร้านค้า ทั้งที่พัก และเมื่อมาถึงสตายุก็ไม่รอช้า เจ้าชายหนุ่มรีบสวมบทบาทเป็นหนุ่มธรรมดาชื่อพายุ ก่อนจะออกเที่ยวเตร่สำรวจตาคลีอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ชวนพัสสินไปด้วย เพราะอยากดื่มด่ำรายละเอียดบรรยากาศเพียงคนเดียว แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามปลอมตัวเป็นคนธรรมดามากแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถกลบประกายความพิเศษของเขาได้เลย ตลอดทางเขาถูกมองอย่างหลงไหล โดยเฉพาะสาวๆจากถนนแดง ต่างมองเขาตาเป็นมัน พลางเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาเยี่ยมชมบ้าง แต่สตายุยังไม่เข้าไป เขาเพียงแค่ยิ้มน้อยๆให้ ก่อนที่จะสำรวจอย่างอื่นต่อไป สตายุออกท่องสำรวจไปเรื่อยอย่างไม่มีจุดหมาย และในตอนย่ำค่ำนั่นเอง เขาก็เห็นเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อะไร หยุดนะ จุดเลยของมึง
ชายหนุ่มร่างเล็กคนหนึ่งกำลังโดนทำร้าย สตายุไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ แต่อย่างไรก็ตาม เขาไม่ชอบการรังแกคนที่อ่อนแอกว่า เขามีความยุติธรรม และนั่นคือคุณสมบัติของเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ ดังนั้นเขาจึงพุ่งเข้าไปช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยก็คือ ชายหนุ่มร่างเล็กคนนั้นจะมาเป็นลมล้มพับใส่เขา แล้วผลเป็นอย่างไรนะเหรอ ผลก็คือสตายุต้องอุ้มชายหนุ่มคนนั้นกลับมายังโรงแรมเพื่อให้พศินตรวจดูอาการนะสิ หากมีคำถามว่าทำไมไม่พาไปหาหมอ พามาหาพศินทำไม ซึ่งคำตอบก็คือพศินนั่นแหละเป็นหมอ ในฐานะสหายและองครักษ์ของเจ้าชาย พศินคือชายหนุ่มผู้สมบูรณ์แบบคนหนึ่ง เขามีรูปร่างที่สูงไม่น้อยไปกว่าสตายุ ร่างกายหนากว่าสตายุเล็กน้อย ผิวคล้ำกว่า แต่ถ้าพูดถึงความหล่อเหลาแล้วก็ แน่นอนว่าเจ้าชายสตายุจะต้องกินขาดอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าพศินจะไม่หล่อหรืออะไร เพียงแต่สตายุหล่อเกินกว่าปกติเท่านั้นเอง พศินมีทักษะรอบด้าน ทั้งทักษะการต่อสู้มือเปล่า อาวุธอย่างดาบ ปืน ธนู ทักษะด้านการสะเดาะกุญแจ และทักษะเอาตัวรอดอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่จะเด่นที่สุดนั่นก็คือทักษะทางการแพทย์ เพราะหากเจ้าชายสตายุเจ็บไข้ได้ป่วย บาดเจ็บ หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆนานา พศินจะต้องพร้อมที่จะคอยดูแลตลอดเวลา ดังนั้นแล้วพศินก็คือหมอคนหนึ่งนั่นแหละ และการเดินทางไปไหนมาไหนกัน พศินก็จะเตรียมพร้อมหยูกยาไปด้วยเสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน มือใหญ่ของพศินสารวนวุ่นวายตรวจร่างกายให้ชายหนุ่มร่างเล็ก ซึ่งก็คือชลิต ใช้เวลาตรวจได้ไม่นานเขาก็สรุปออกมาว่าชายหนุ่มได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต้องกังวล แต่เหตุผลที่เป็นลมเป็นแล้งก็เพราะเป็นไข้ และโหมทำงานหนักจนร่างกายทนไม่ไหว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเท่าไหร่นักหรอก ดังนั้นจึงรักษาตามอาการ จากนั้นจึงปล่อยให้นอนหลับพักผ่อน สตายุได้ยินดังนั้นก็ส่ายหน้าเบาๆ ร่างกายก็เจ็บป่วยปานนี้ยังดื้อรั้นออกมาทำงาน
โง่จริงเจ้าเด็กคนนี้
สตายุเปรยออกมาเบาๆ แต่ต่อให้คำพูดนั้นเป็นแง่ลบอยู่บ้าง แต่กลับไม่ได้สัมผัสถึงพลังงานลบเลยด้วยซ้ำ ชลิตสลบไปราว 3-4 ชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมากลางดึก เขาเจ็บปวดไปทั่วบริเวณที่ถูกทำร้าย โดยเฉพาะปากที่แตกจากการถูกต่อย หัวคิ้วบวมโนเพราะโดนศอก พอตื่นขึ้นมาก็โอดครวญออกมาเสียงแผ่วเพราะความเจ็บ สตายุประสาทสัมผัสเร็ว เขารู้ทันทีเมื่อชลิตตื่นขึ้นมา เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็รินน้ำแล้วส่งให้ชลิตโดยไม่ต้องรอให้ร้องขอ ทั้งนี้แม้สตายุจะเป็นเจ้าชาย แต่เขาไม่เคยถือตัวและไม่เอาศักดิ์ที่เหนือกว่าคนอื่นมาเหยียบกฎความเป็นมนุษย์ด้วยกัน รวมถึงเขาเคยได้ไปอาศัยอยู่ทางประเทศตะวันตกหลายปี จึงเข้าใจโลกกว้างและความแตกต่างเป็นอย่างดี ดังนั้นการทำเรื่องเล็กๆน้อยๆแก่ผู้อื่น จึงเป็นเรื่องที่สตายุทำเสมอ ชลิตรับแก้วน้ำมาดื่มอย่างรวดเร็ว
ขอบคุณครับ
เขาเงยหน้ามองเจ้าของมือที่ยื่นน้ำส่งให้ ความคิดแวบผ่านอย่างรวดเร็ว ความทรงจำก่อนที่จะสลบพุ่งเข้ามาในความคิด ชลิตทำความเข้าใจอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ว่าเงินที่ตัวเองหามาอย่างยากลำบากทั้งวันถูกขโมยไปแล้ว ส่วนชายผู้ที่เพิ่งยื่นน้ำให้ก็คือชายผู้ที่ช่วยเหลือเขาต่อสู้กับชายคลั่งขโมยเงินนั่นเอง เสียดายเงินก็ส่วนเสียดายแต่ชายตรงหน้าคือคนที่มีบุญคุณกับชลิต ดังนั้นเขาจึงได้แต่ข่มความเสียดายไว้ในอก ก่อนที่จะพูดจาปราศัยกับชายตรงหน้าตามวิสัยของตน
ขอบคุณที่ช่วยผมนะครับพี่ชาย คุณ
พายุ
สตายุเอ่ยแนะนำ
ผมชื่อชลิตนะครับ พี่พายุ
ชลิตแนะนำตัวบ้างพร้อมกับเอ่ยเรียกชื่อของพายุไปด้วย พร้อมกันนั้นประตูห้องน้ำก็เปิดออก คนที่เดินนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวออกมาก็คือพระสิน ห้องที่ชลิตนอนพักคือห้องของพระสิน แต่สตายุไม่ยอมกลับเพราะอยากนั่งเฝ้าคนที่เขาเพิ่งช่วยมาเอาเถอะ พอได้ช่วยแล้วก็อยากช่วยให้ตลอดรอดฝั่งสตายุคิดอย่างนั้น
ฉันชื่อศิลป์
พระสินเอ่ยแนะนำตัวบ้างเอ่ยบอกชื่อสั้นๆที่เป็นชื่อธรรมดาธรรมดาเอาไว้สำหรับปลอมตัว
เขาเป็นคนรักษาอาการป่วยให้นายน่ะ
ขอบคุณพี่ชายทั้งสองคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือผม ทั้งเรื่องช่วยจากผู้ชายคนนั้น แล้วก็เรื่องที่รักษาอาการป่วยของผมด้วย
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเล็กน้อยน่ะ ว่าแต่อาการดีขึ้นหรือยังล่ะ
พระสินที่สวมบทหมอซักไซ้อาการคนไข้ ชลิตยังรู้สึกปวดหัวตุบๆอยู่เลย ร่างกายก็ไม่ค่อยมีแรงแผลก็ยังปวดอยู่แต่เขาเงยหน้าไปมองนาฬิกาแขวนผนังเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว ความคิดแรกที่โผล่เข้ามาในหัวก็คือแม่ต้องเป็นห่วงแย่แล้วแน่ๆ
ผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนแล้วครับ ผมว่าผมควรต้องรีบกลับบ้านแล้วแม่ต้องเป็นห่วงผมมากแน่ๆเลย
พระสินบอกชื่อและที่ตั้งของโรงแรมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของชลิตเท่าไหร่นัก ได้ยินดังนั้นชลิตก็เตรียมตัวกลับบ้านทันที พระสินมองหน้าสตายุเพื่อเป็นการขอคำปรึกษาว่าควรทำอย่างไรดี
ดึกดื่นขนาดนี้แล้วทำไมไม่นอนที่นี่ก่อนล่ะ พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
ไม่ดีกว่าครับ แม่ผมรออยู่ที่บ้าน ผมไม่เคยกลับดึกขนาดนี้เลย แม่ต้องเป็นห่วงจนนอนไม่หลับแน่ๆเลย ถ้าแม่ออกมาตามหาผม ไม่นะ แม่
ชลิตอยู่ไม่สุขในหัวของชายหนุ่มนึกถึงแต่แม่ จริงอยู่ที่หลายครั้งชลิตทำงานเพลินจนดึกดื่นแต่เขาไม่เคยกลับเกิน4 ทุ่มเลยสักครั้งเดียว และทุกครั้งจิตตาก็จะนั่งเฝ้ารอเขากลับและวันนี้เกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้วชลิตไม่อยากคิดเลยว่ามารดาจะกังวลมากขนาดไหน สตายุนั่งคิดตามเห็นด้วยที่ว่าคนที่รออยู่ที่บ้านของชลิตน่าจะเป็นห่วง
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันขับรถไปส่ง
ให้ฉันไปก็ได้
ไม่เป็นไร นายเพิ่งอาบน้ำเสร็จ นายไปแต่งตัวเถอะ เดี๋ยวฉันไปส่งชลิตเอง คงไม่ไกลจากที่นี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้
เอานา
ไม่เป็นไร
ฉันไปเองนายอยู่ที่นี่เถอะ
ฉัน เอาน่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวฉันไปส่งเอง
นิดเดียวเองเดี๋ยวฉันไปเองไม่ต้องไม่ต้อง
น่า
อ่า
ไม่เป็น
ไม่ต้องไปส่งผมก็ได้ครับ แค่นี้ผมก็รบกวนพวกคุณมากแล้ว
สตายุปวดหัวตุบขึ้นมาทันทีเจ้าหนุ่มคนนี้จะขี้เกรงใจไปถึงไหนเห็นอยู่ว่าร่างกายไม่แข็งแรงดียังจะมาเกรงใจคนอื่นอีก
ไม่ต้องพูดมาก รีบขึ้นรถเถอะ แม่คุณเป็นห่วงมากไม่ใช่หรือไง
เขาคร้านจะพูดแล้วสั่งเชิงบังคับเอารวมถึงเอาแม่มาอ้างด้วยซึ่งก็เหมือนจะได้ผลเพราะชลิตรีบกุรีกุจอเตรียมตัวและไม่นานก็ขึ้นมานั่งตรงเบาะหน้าของรถหรูของสตายุเรียบร้อยแล้ว นี่นับเป็นครั้งแรกที่ชลิตได้ขึ้นรถยนต์เขาเคยนั่งแต่เรือกับรถไฟเท่านั้น รถส่วนตัวแบบนี้จะมีปัญญาที่ไหนนั่งแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะตอนนี้คืออยากกลับถึงบ้านเร็วๆมากกว่า ชลิตบอกทางไปเรื่อยๆเพื่อให้สตายุขับไปส่งที่บ้าน พอมาถึงจุดที่ชลิตถูกชายคลั่งทำร้ายร่างกาย ตรงนั้นยังมีรถสามล้อถีบที่สภาพไม่สมประกอบของชลิตจอดอยู่ ชลิตก็ได้แต่ทอดถอนหายใจ
เงินของผมถูกชายคนนั้นเอาไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
เขาเปรยออกมาสตายุไม่ตอบ ชลิตอยากลงไปจัดการรถสามล้อถีบของตัวเองให้มันไปอยู่ในที่ลับตาหน่อย แต่ด้วยเพราะเหนื่อยกับอาการป่วยรวมถึงไม่อยากรบกวนพี่พายุมากไปกว่านี้ จึงไม่ได้เอ่ยอะไรตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้หายป่วยค่อยออกมาเอารถไปซ่อม คิดแล้วก็ได้แต่ทอดถอนหายใจ ไม่นานนักรถหรูของสตายุก็ค่อยๆเคลื่อนมาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่ง ใจจริงสตายุแทบไม่อยากเรียกมันว่าบ้านด้วยซ้ำเพราะสภาพของมันเก่าโทรมมาก บ้านเป็นเพิงหมาแหงนชั้นเดียวสร้างจากไม้ทั้งหลัง ด้านบนคลุมด้วยสังกะสีสนิมขึ้น ยกพื้นบ้านสูงประมาณถึงเข่าด้านหน้าเป็นชานบ้าน ด้านในเป็นห้องหนึ่งห้องที่น่าจะเป็นทั้งห้องนอนและที่นั่งเล่น นั่งกินข้าว ด้านข้างต่อเติมหลังคาออกไปและเป็นส่วนครัว มีต้นกันเกราต้นใหญ่อยู่ข้างตัวบ้าน ด้านล่างมีแคร่ไม้สำหรับนั่งเล่น ไกลออกไปด้านหลังบ้านเป็นห้องน้ำเก่าๆเล็กๆแยกจากตัวบ้าน สตายุก้าวลงจากรถ มองสภาพบ้านของชลิตและไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาดี ชลิตก้าวลงจากรถ พร้อมกันนั้นหน้าบ้านก็มีหญิงคนหนึ่งเดินออกมายังชานหน้าบ้าน เธอเดินช้าๆ มือปัดป่ายไปมา สตายุสังเกตไม่นานก็รู้ว่าหญิงที่น่าจะเป็นมารดาของชลิตนั้น ตาบอด
ลิศเหรอลูก
จ้ะแม่ หนูกลับมาบ้านแล้วนะ
ได้ยินดังนั้นจิตตาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก
ไปไหนมาลูกแม่ ทำไมกลับมาดึกขนาดนี้ เกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับลูกของแม่หรือเปล่าเนี่ย แม่เป็นห่วงแทบแย่ รู้ไหม ใจของแม่จะขาดอยู่แล้ว
หนูไม่สบายนะแม่ เลยแวะไปหาหมอที่อนามัย ตอนกลับรถหนูยางรั่ว ร้านซ่อมก็ปิดหมดแล้ว ดีที่พี่ชายใจดีพามาส่งบ้านจ้ะ
ชลิตโกหก นั่นเป็นเรื่องที่เขาคิดไว้ตั้งแต่นั่งบนรถของสตายุแล้ว เขารู้ดีว่าการโกหกเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่เขาไม่อยากให้แม่กังวลใจ
โถ ลูกเอ้ย
จิตตาเอ่ยได้เพียงเท่านั้น ก่อนที่จะหันไปทางด้านที่สตายุยืนอยู่
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ที่ช่วยชลิตของฉันไว้
ยินดีครับ
สตายุมองสองแม่ลูกตรงหน้าอย่างหลากหลายอารมณ์ความรู้สึก พลันนั้นเขาก็รู้ว่าทำไมชลิตถึงอยากรีบกลับบ้าน นั่นเพราะเขามีคนที่มีค่าเหลือเกินรออยู่ที่บ้าน สตายุมองชลิตที่ตอนนี้ดวงตาสีน้ำตาลคู่สวยนั้นแซมประกายแห่งความสุข ทั้งๆที่ตอนที่เขาเจอชลิตนั้น ชายหนุ่มมีแต่ความเศร้าสร้อยเต็มในตา สตายุเคยสงสัยว่าทำไมชายหนุ่มถึงมีแต่ความเศร้าสร้อยเต็มดวงตามากมายปานนั้น เมื่อได้รู้จักเบื้องหลังและภาพตรงหน้าที่เห็น เขาก็เหมือนจะเข้าใจทุกอย่างมากขึ้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน สตายุกำลังเปลี่ยนแปลงโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว เขาอยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ดวงตาเศร้าสร้อยนั้น มีประกายแห่งความสุขมากเหลือเกิน